ครับผมเฟซพิทักษ์พงษ์วงศ์มณีตามติดชีวิตเจ็ฝนครับผมอยู่มีเจ้านี่นะ ซับวูฟเฟอร์นะ ครับผม ตัวนี้ผมเช็คไว้นานมากเลย ที่ผมก็คือเครื่องไม่ติดนะเครื่องไม่ติดครับผมเครื่องไม่ติด LED ไม่แดงใช้การไม่ได้ คือที่ผมเช็คมาผมบอกว่า IC ตัวนี้เสียแต่ทีนี้ว่า IC ตัวนี้มันต้องสั่งจากประเทศสาธารณประชาธิปไตย ประชาชนจีนนะ เกือบถึงเดือนอ่ะใครจำได้ไหมที่ผมลงคลิปไปอ่ะ เกือบถึงเดือนอ่ะนี่เพิ่งมาวันนี้ครับผมมาเพิ่งมาวันนี้นะยังไม่ได้แกะเลยครับผม เจ้านี้นะเดี๋ยวผมจะมาลองถอดดู ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็เอาตัวนี้ใส่แทนถ้าเกิดมันได้คือได้เลยนะปิดเครื่องเลยถ้าเกิดไม่ได้ก็ปิดเครื่องเหมือนกันคืนลูกค้าเหมือนกันผมคืนเหมือนกันครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน โดยเราจะใช้เจ้า hot air ตัวนี้นะเป่าออก ถ้าเกิดเรียกง่ายๆก็คือลมร้อนลมร้อนนะลมร้อนเอามาดูครับ มาดูว่ามันจะใช่ไหม ถ้าเกิดใช่ก็ปิดเครื่องไม่ใช่ก็ปิดเครื่องนะ เพราะมันนานแล้วอะ นานไปแล้วนานไปนานไป อ่ะออกห่างๆก่อนออกห่างลมร้อนหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมีไอ้นี้นะเขาเรียกอะไรเนี่ยฟักนะฟักหลอด ทาเข้าไปตามขาปื้อปื้อปื้อเข้าไปนะ โอ้ย ทาไปตามขา ไม่ใช่ให้ออกไม่อยากออกนะ อ่ะนะทาไป ลมร้อนเป่า นานไปหน่อยละนะ เธอปล่อยให้ฉันได้แต่นั่งคอย เอาที่เธอถนัดนะ คือเจ้าเนี้ย เอาที่เราถนัด เฮ้ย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  ขอผู้ช่วยหน่อย ผู้ช่วย ถ้าเกิดมันติดกาวอยู่ข้างล่างนะมันจะออกยากมากเลยนะตัวเนี้ย ค่อยๆขยับหน่อยนะ หลุดออกมาแล้วเห็นไหม ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว เนี่ยเห็นไหม ออกมาแล้ว เราก็จะมาเอาตัวใหม่เราเนี่ยนะ ตัวใหม่เราแกะเลย แกะออกไปใส่เลย ก่อนใส่เราก็จะมาใส่ตะกั่วใหม่ก่อน ตะกั่วใส่นะ เห็นไหม ส่วนเจ้านี้เราก็จะมาใส่อันนี้เหมือนกัน ใส่ฟักกันนะ ใส่ตามขาเหมือนกันใส่มันจะได้ติดง่ายๆ ต้องดูด้วยนะครับผมขาหนึ่งขาสองนะมันจะมีขามันอยู่นะ ขาหนึ่งก็เห็นไหมจะเห็นรูไหมเขาเห็นรูไหมเห็นรู mark ไหม เนี่ยจะมีขาหนึ่งอยู่นะ โอ้กล้องเอาเนี่ยเห็นไหมบุ๋มบุ๋มอยู่เนี่ยบุ๋มบุ๋มเป็นหลุมเป็นบ่อเห็นไหมนี่เขาเรียกขาหนึ่งนะ เนี่ยถ้าเกิดสัญลักษณ์ IC ก็จะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม นี่เนี่ยเป็นแหว่งๆอยู่นะนี่เป็นแหว่งๆอยู่นะถ้าเกิดสัญลักษณ์ IC ก็คือขาหนึ่งนะ โอเคครับ ใส่เข้าไปปัก ปัก ใส่เข้าไปเราก็จะมาแต้มขาหนึ่งก่อนนะโดยที่แต้มขาหนึ่งก่อนไว้ก่อนนะ เนี่ยแต้มให้ขาหนึ่งนะแล้วก็มาดูจัดขา IC ให้มันตรงก่อนนะ เห็นไหม จัดขาให้มันขาตรงก่อน นี่ได้แล้วเห็นไหม ตรงแล้วได้แล้วทีนี้เราก็จะเอาตะกั่วใส่เลย ใส่ไปเลย ใส่ไปโดยไม่ต้องกลัวมันช็อตกันอ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่อีกทีนึง ใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ ใส่ไว้ไหม ใส่ไว้ทุกขาเลย แล้วก็ใช้นี่กดลงไว้ กดลงแล้วก็ ไล่เข้าไปก่อนเลย กดลง ไม่ต้องกลัวให้มันนะพอให้มันเย็นแล้วก็ปล่อย แล้วก็มาไล่ทีละขาเนี่ย เห็นไหมออกแล้วตะกั่วออกแล้ว เนี่ยออกแล้วเห็นไหม ออกไหม นานไปหน่อยละนะ เดี๋ยวมันติดกันอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยขาเนี่ยติดกันไม่ได้แล้วต้องค่อยๆเขี่ยออก
ร้อน
ครับ ว่าไงครับยายแดง ไปฝนนอนแล้วมั้งน่ะ เห็นไหม เรียบร้อยเราก็
เอาก็ได้
ตังเหรอยายแดง นี่ แบงค์ร้อยใช่ไหม ได้ ยายแดง ครับครับยายแดง
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เดินเหนื่อย
โอ้ทำงานก็จะได้แต่ละอย่างนะ มาอย่างนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะทีเนี้ย ว่าสิได้บ่ โดยที่เราจะ มองดูอีกทีหนึ่งอย่าให้ขามันติดกันนะ มอง โอเคขาไม่ติดกันเราก็จะมาเสียบไปเนี้ยไอ้นี้เขาเรียกไอ้เนี้ย สาย LED หน้าเครื่อง นะเสียบเข้าไปถ้าเกิดไฟมันแดงเนี่ยก็แสดงว่าโอเค ปิดจ็อบ ถ้าเหมือนเดิมก็ปิดจ็อบคืนเครื่องลูกค้า ก็หาอะไรยากมากเลย อ่ะเสียบเข้าไป เอาเข้าไปก่อนนะ เอาเขาเข้าไปก่อน อ่ะเข้าไปก่อน เอาไปเก็บไว้ก่อน อ่ะ มาดูหน้าเครื่อง ถ้าเกิดแดงโอเค มาดูหน้าเครื่อง เป็นไงครับ เงียบปึ๊บเหรอ เงียบกิ๊บ เปิดยัง เปิดสวิตช์ยังมีสวิตช์หรือเปล่า อ่ะเงียบกิ๊บโอเคครับ ถุงครับ